หามาแรงแล้วผมบนไว้นะครับบนปู้ไว้1 ถึง 5มาแรงนะครับ โอ้ดีใจเลยครับสุดๆเลยครับนี่ นะครับนี่5มาแรง ขอบคุณ FC พี่ๆน้องๆนะครับ13 ชั่วโมง 225,000 กว่ายอดวิวครับ ยอดวิวตัวนี้บ่ซีเรียสแล้วครับเพราะว่า YouTube มันปรับใหม่นะครับ
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ
ตั้งตาก็ต้องสิ่งที่ได้ไป ลาเอ้ยคนยังเราหลับไปว่าไม่ขาดน้ำใจเลยนั้นบอก คนจริงใจบอกก็หวังเดินกันลาผู้บอกว่ามันเจ็บ
โอ้ยนะ
ยังหักแค่ เหมือนตาให้เลยเอา โอ้ยน้องเดินน้ำใจให้ใจบอกที่ โอ้ยน้องทำได้ใจไว้แค่ตัวใจ โอ้ยน้องหัวใจอยากพอ
ขอคนละแช่ครับพี่น้องครับตอนนี้6เฮ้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  ขอคนละแช่ครับพี่น้องครับอ้าวตอนนี้เปิดคลิปสคริปต์การแสดงให้หมดแล้วครับนี่ เฮ้เฮ้เฮ้
ประกบนักร้องฟรีเลยก็ได้ช่วยนักร้องด้วยปุ๊กมากบนักร้องฟรีๆเลย
ขออีกคนละแช่ครับพี่น้องครับอีกคนละแช่ครับตอนนี้6มาแรงครับ ขอหามาขอหามาครับขอ5มาแรงขอ5มาแรงครับ เฮ้เฮ้เฮ้
อย่าผิดนะอย่าผิดนะ
คือตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  ขอคนละแช่ครับแวบๆมาแรงครับตอนนี้6มาแรงครับขอหามาแรง
พี่ตัวที่ลงไปให้ต้องเป็นควายก็มีน้ำตาเพราะรักให้เธอ
เฮ้
แดนเซอร์อย่าหน้าบูดนะ
สนใจที่สุดเสียใจตลอดมาวาสนาต้องมีไม่แต่แค่เต็มร้อยตลอดมา จริงๆต้องคอยเป็นเมียไปตลอดเวลา
มีรักไปแต่ยังไม่ลืมรักเก่าที่คำว่ารักรักรักเราเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักอาจารย์ไอ้คำคำนั้นพี่จำได้แม่นเจ้าเองปล่อยมือพี่และไม่พอพี่จะไว้ไปได้
ก็ คือ มีตน ของเธอ ส่วน คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
เป็นผู้ชายสมจนแต่มาปล้นจริงจังก็ได้ปล้นนางไล่มาปล้นใจ ส่งมาให้เบิดที่อยู่เพราะได้หัวใจของ
โชว์อีกเต้นดี
นาง มีอยู่เจ้าของส่งมาให้เด้อเจ้าอย่าขัดขืนเจ้าอย่าเว้าหน้า ให้ยกมือขึ้นนี่คือการปล้นเด้อครับมาปล้นหัวใจ
เฮ้
ผู้ชายสมจนแต่มาปล้นจริงจังก็ได้ปล้นนางลายมาปล้นใจ
ส่งโจรเฮ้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 
ส่งมาให้เบิดที่อยู่เพราะได้หัวใจของนาง
เฮ้เฮ้เฮ้
มีอยู่เจ้าของส่งมา
ขอคนละแช่ครับแป๊บๆอีกรอบครับพี่น้องครับตอนนี้6มาแล้วครับ
ให้เด้อ เจ้าอย่าขัดขืนเจ้าอย่าเว้าหน้า ให้ยกมือขึ้นนี่คือการปลดเด้อครับมาปลดหัวใจ ให้ยกมือขึ้นนี่คือการปลดเด้อครับมาปลดหัวใจ
ผู้ชายเก็บด้วยผู้ชายเก็บด้วย
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ สุดยอดครับหามาแรงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้เลยสิได้ไปแก้บนแล้วครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับขอบคุณนะครับ FC พี่ๆน้องๆทุกกำลังใจนะครับโอ้ปลื้มปิติเลยครับหามาแรงแล้วครับผมบนไว้ติด1 ถึง 5ครับตัวนี้โอ้ขอบคุณครับตัวนี้ฝนกระตกครับนั่นอยู่นี่เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพลงกันครับพี่น้องครับนี่สำเร็จแล้วครับนี่5มาแรงแล้ว สุดยอดครับตามเป้าหมายเลยครับตามคาดครับนี่5มาแรงครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้องแอนนี่นะครับมาขอบคุณแฟนคลับนะครับน้องแอนน้องแอน ไหนล่ะ อ๋อ ปาดนะครับ ฝนตกครับฝนตกครับ ตลกครับตลกครับ โอ้ลุ่นจนได้ครับ โอ้เล่นสิได้ไปแก้บนนี่ลี โอ้ ดีใจครับ โอ้โหมากกว่านี้ถือว่าเป็นกำไรแล้วครับนี่บ่ได้หยังหรอกครับบ่ได้เงินบ่ได้คำหรอกครับแต่ว่าได้ความสุขครับ ได้การันตีว่าหนึ่งมาแรง นี่แหละครับนี่ได้ความประทับใจ ได้เห็น ความศรัทธาได้เห็นความหัก ปลื้มปิตินะครับนี่เดี๋ยวคุณพ่อสงกรานต์นี่ครับผู้เล่น MV ถือว่าเป็นเพลงแรกของค่ายเป็นเพลงแรกของคลิปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับนี่ โอ้ เนี่ยพอสงกรานต์เล่น MV พร้อมครับนี่ เอาตลกมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวน้องโจสิพี่ว่า เอาครู ตลกครับตลกเดี๋ยวอู้ไปก่อนตลกมันสิบ่มวน เดี๋ยวสิไปคุยในรถก็ครับไปคุยในรถก็ครับ เดี๋ยวไปคุยในรถครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับ โอ้ ชัยโยชัยโยเลยครับ FC ครับตอนนี้ฝนตกครับเดี๋ยวน้องโจ ไปบอกน้ำพี่น้ำน้องอยู่ในรถกันครับเพราะว่า อยู่หันบ่ได้ยินครับ เทิงเหรียญตลกครับอู้ไปก่อนมันสิบ่เซอร์ไพรส์ โอ้ย ปาดสุดยอดเลยครับ โอ้ยมีมือนี้จะได้ครับนี่ติด5มาแรง ในประเทศไทยครับ YouTube มีเป็นล้านล้านช่องครับแต่ว่าตอนนี้เราทำได้แล้วครับนี่ เราทำได้แล้วครับเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ ดีใจหลายครับ5มาแรงแล้วครับหลังจากนั้นเป็นกำไรแล้วครับนี่ได้เท่าไรมาแรงก็ตามแต่ละบ่นี่หามาแรงแล้วผมบนไว้นะครับบนปู้ไว้1 ถึง 5มาแรงนะครับ โอ้ดีใจเลยครับสุดๆเลยครับนี่ นะครับนี่5มาแรง ขอบคุณ FC พี่ๆน้องๆนะครับ13 ชั่วโมง 225,000 กว่ายอดวิวครับ ยอดวิวตัวนี้บ่ซีเรียสแล้วครับเพราะว่า YouTube มันปรับใหม่นะครับ YouTube มันปรับระบบยอดวิวใหม่นะครับ เพลงซูเมอร์นี่ตอนนี้1 ล้านหรือ10 ล้านวิวนี่ก็โอ้สัมหา10 60 ล้าน นะครับเพิ่งปรับมันปรับมาใหม่แล้วนะครับ YouTube ปรับระบบใหม่แล้วนะครับ จะได้ยอดวิวเยอะนี่หายากมากครับนอกจากเพลงที่แบบจังอีลีน่ะ
คนที่มีหัวใจมันมวนอยู่ในใจ อีหลี อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญพาป่าต้องการตีแม่งานบวชงาน
ดีใจเลยครับพี่น้องครับโอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพอเมื่อกี้ต้องเซน้องแอนไปลบรถมั่งครับนี่ เพราะฝนตกครับ ดีใจดีใจครับดีใจ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเสียน้องแอนมาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ดีใจหลายครับดีใจโอ้ มีมือนี่จนได้ครับ สุดยอดเลยครับด้วยพลังศรัทธา ด้วยพลังของแฟนคลับนะครับที่ยู่ทรงครับ ยู่ทรงมาตั้งแต่เช้าเลยครับผมนุ่มโจเมื่อคืนไปให้กำลังใจที่มันระเบียบกลับมาตี 3กว่าครับ แทบจะไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้มานอนหลับกับประมาณตี 4กว่า ตี 4กว่าครับมานอนหลับแล้วก็ตั้งนาฬิกาไว้8 โมงตรง นะครับหลังจากนั้นมาไม่ได้นอนเท่าเดิมนี้เลยครับนี่รูดมาตลอดครับรูดมาตลอด ตอนนี้ครับแฟนคลับครับ ทนายโทรมาแล้วครับโปรดิวเซอร์โทรมานะครับ ฮัลโหลครับท่านทนายครับโปรดิวเซอร์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้แฟนคลับ 2,000 กว่าครับกำลังรับชมสดๆพอดีครับท่านทนายครับท่านโปรดิวเซอร์ครับ
โอ้โห ว้าย
เปิดกล้องเลยครับท่านสะดวกเปิดกล้องคุยกับแฟนคลับป่ะครับ นะครับเปิดกล้องเลยครับ โอ้สุดยอดมากครับมันยากมากที่จะได้ไต่อันดับเพราะว่า YouTube มีเป็นล้านๆช่องนะครับในประเทศไทยครับตอนนี้เราทำได้ก็คือ1ถึงอันดับ5แบบบนไว้ข้างหน้าครับนี่ ตอนนี้ก็เราทำได้นะครับอันดับ5มาแรงนะครับเราอาจจะหยุดเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเราแบบ สุดๆแล้วครับนี่ดีใจสุดๆแล้วครับเป็นเพลงแรกของค่าย นะครับปกติก็จะมีเฮ็ดไว้สุดก็คืออันดับ7แหละครับ ท่านเปิดได้ไหมครับท่านครับ มาแล้วครับท่านโปรดิวเซอร์ครับนี่ อ้าว
สวัสดีครับ
ครับผมถ้าได้1 ใน 3นี่โอ้สุดยอดเลยครับถือว่ามันไม่ธรรมดาครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าอันดับ5ก็สุดยอดแล้วครับนี่เป็นประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วครับนี่ครั้งแรกนะครับ ก้าวแรกครับ
เดี๋ยวก็ขยับขึ้นอีกครับเดี๋ยวขยับขึ้นอีกครับไม่จบ
นี่
ครับหลายๆ
ครับเอาคุยกับแฟนคลับเลยครับท่านครับขอบคุณพี่น้องเฮา
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับบ่รู้ว่าสิขอบคุณวางไหนเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งแยงเฮาตลอดทุกคลิปทุกเพลงทุกอันที่เฮาเฮ็ดออกมาเพิ่นก็สนับสนุนเฮามาดีโดยตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับเพลงนี้นี่รู้สึกว่าสิมีความแห้งหลายกว่าทุกๆคลิปที่เฮาเฮ็ดลงมาครับ นะครับแล้วก็ บ่แม่นแค่แฟนคลับเฮามักเลยครับ แฟนคลับที่จากค่ายอื่นจากคนติดตามศิลปินคนอื่นเพิ่นก็ เข้ามาอ่อนซ้อนของเฮาหลายคือกันครับ ตอนนี้ ยอดวิวก็น่าสิขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ หลังไมค์นะครับเพิ่นก็ทักเข้ามาขอ cover ขอเพลงไปใส่งานเนี่ย หลายๆค่ายหลายๆวงนะครับ
ครับ
เฉพาะตัวก็ได้
ถึงรถแห่อีกหลายๆรถแห่เลยครับ
คือว่าเพลงเนี่ยน่าจะได้รับการต่อยอดในเรื่องของการเล่นสดนะครับเล่นสดหรือว่า ต่อยอดด้วยวิธีการอื่นๆของวงการบันเทิงเฮานั่นแหละครับมันก็สิมีอยู่ทั้งเล่นสดทั้ง cover ทั้ง คือเฮาบ่ได้เก็บลิขสิทธิ์นะครับเฮาก็คิดว่า เป็นการแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน ผลงานดีๆที่เฮาเฮ็ดออกมาแล้วก็มีคนไปชื่นชมเฮาก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วครับ จังไดก็ขอบคุณครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอหนึ่งมาแรงซะครับเอาแล้วมันทั่วซะ
<laughs> โอ้
ได้ก็ได้นะครับเอามันแล้วมันทั่วซะนี่
เออแบบว่าคือสุดๆเล่นว่าแบบว่าคือเอาจะได้มันได้มาแล้ววะที
มันพร้อมหรือไม่ครับจังไดก็ มันใกล้สิฮอดแล้วก็มันฮอดซะบ่อย่างละฮะ
เนี่ย ก็ดันกันต่อไปแล้วครับดันกันต่อไปแล้วครับท่านน่ะ
จะฟังนอนนี่จากกันเอานำ
เออสุดยอดครับสุดยอดโอ้เกินความคาดหมายอีหลีคิดว่าท่านโปรดิวเซอร์นะครับมีความดีใจภาคภูมิใจบ่แพ้หนุ่มโจคือกันครับนี่คือผู้ผลิตงานนะครับนี่คือ นะครับผู้สั่งงานนะครับ
ตัวสิออกมาได้ครับตั้งแต่เขียน ตั้งแต่หาพล็อตเรื่องหาเรื่องเล่าก็จะออกมาเป็นเพราะเราอยากผลิตงานความเป็นแอนอรดีมากที่สุดครับเพลงนี้ ก็คือแอนอรดีนี่เพิ่นมีความสามารถทั้งล่ำก็ได้ร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลางก็ได้ นะครับแล้วก็ร้องเพลงอินดี้ก็ได้ผมก็เลยเอาเพลงเนี่ย เอาความสามารถที่เพิ่นมีเนี่ยเอาไปใส่ในเพลงเดียวเลยนะครับ สังเกตเสียงเพิ่นหรือว่าการร้องเพิ่นมันจะมีทุกรูปแบบเลยครับทั้งความเป็นอินดี้ทั้งความเป็นลูกทุ่งภาคกลางที่เพิ่นถนัด แล้วก็ความเป็นหมอลำที่เพิ่นเป็นอยู่ตอนนี้แหละครับ มันก็เลยมีเสน่ห์ของเพิ่นนะครับก็ต้องชื่นชมน้องแอนที่เพิ่นเฮ็ดออกมาได้ดีคือกัน นะครับ
ครับ
ทุกๆคนนั่นแหละครับ
ตอนนี้ฝนตกครับตอนนี้ฝนตก
ฝนตกแล้วพายุก็เริ่มเข้ามาแล้วเด้
ครับผม ขอบคุณเนาะท่านโปรดิวเซอร์ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนคลับปาด ดีใจครับดีใจดีใจ ดีใจครับพี่น้องครับในคือว่าแหละครับในสุดๆกับสุดๆแล้วครับ โอ้ผมน้ำตาจะไหลแล้วครับพี่น้องครับ ปลื้มนะครับด้วยอันคือน้ำตาจะไหลคือปลื้มปิติ ยินดีครับยินดียินดีกับสิ่งที่เฮาทุ่มเทครับผมทุ่มเทคือสั่งนะครับคือสร้างด้วยใจฮักคือสร้างด้วยใจจริงนะครับ สร้างขึ้นแล้วก็คือน้องแอนดีด้วยคุณภาพของน้องทั้งเสียงร้องทั้งคุณภาพนะครับภาพร่วมองค์ประกอบของศิลปินผู้นี้แล้วก็พอเฮากะหา บอกตรงๆว่าหลายเดือนมากครับกับผลงานเพลงนี้แล้วก็เฮาเฮ็ดมาตั้งแต่ผลงานเพลงคุ้ยเป็นหมันหรือนะครับติดมาแรงตั้งแต่พวกคลิปหลายๆคลิปนะครับติดมาแรงแต่ว่าคลิปนี้นี่ถือว่าทุบสถิติเลยครับ ทุบสถิติของที่นะครับ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับในการทำเพลงพร้อมครับ ถือว่าต้องกราบขอบพระคุณ นะครับแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับผมก็ต้องไปแก้บนแล้วครับนี่ จนไหนกะรุ่นซีรุ่นไปซีไปสามนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ นะครับสุดยอดแล้วครับผมสำเร็จแล้วครับนี่ก็ดีใจสุดๆแล้วครับหลังจากนั้นก็เป็นกำไรแล้วครับบัดนี้ นะครับ อันนี้คือด้วยความดีใจครับด้วยความดีใจ YouTube มีเป็นล้านๆช่องครับแต่ว่าสาวน้อยแพงตอนนี้เพลงแวบๆติดอันดับ5ในประเทศไทย นะครับติดอันดับ5ในประเทศไทยถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยย้อนเพราะแฟนคลับให้การสนับสนุนแฟนคลับให้แห้งเชียร์แห้งใจ นะครับคนละเชียร์คนละแช่จนได้มีจนได้ฮอดนี้นะครับจากเศร้าฮอด2 8:28 นาที นะครับจนฮอดนี้แล้วครับ 4:12 นาทีแล้วครับนี่ ตอนนี้ยังแรงต่อเนื่องครับกระแสหลังบ้าน เมื่อกี้เอาให้ทีม YouTube เบิ่งกระแสหลังบ้านยังแรงต่อเนื่องนะครับกราฟก็ยังพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นนะครับ เนี่ย5มาแรงครับผลงานเพลงแวบๆเนี่ย5ในมาแรง นะครับยอดวิวถึง 200,000 กว่านะครับ แต่ว่านี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับตอนนี้ต่างคนต่างหลบรถอยู่ครับตลกกันเล่นอยู่ครับเพราะว่าฝนตกครับพี่น้องครับนี่เห็นไหมนี่ตอนนี้ฝนตกครับนี่ ตอนนี้ฝนตกครับตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวคลิปหน้านะครับสีคุยกับเจ้าของเพลงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวเขามาลุ้นต่อครับถ้า4ถ้า3ถ้าได้อันเตียอันดับ3มาแรงเดี๋ยวผมสิไล่สดอีกเรื่องนึงแล้วก็คุยกับเจ้าของเพลงครับพี่น้องครับเอาล่อครับพี่น้องอย่าเฝ้านอนเด้อพี่น้องเด้อใจล้วนๆวันนี้ขอบคุณใจล้วนๆหัวใจเพียวๆทุกๆหัวใจครับ ขอบคุณครับ